ซุปตาร์สาวไม่วายทัวร์ลงโขย่งใหญ่หลังโผล่คอมเมนต์ไอจีแต้วเบบนี้ นางเอกสาวแต้วณฐพร เตมีรักษ์หลังจากที่เธอนั้นตกเป็นกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด-19 อยู่หลายครั้ง จนต้องกักตัวรวมเล้วถึง 6 ครั้ง ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ประกาศว่า ตอนนี้ติดโควิด-19 แล้วพร้อมเผย Timeline ดังนี้ เนื่องจากวันที่ 16 กรกฎาคมแต้วจะต้องมีการถ่ายภาพนิ่งและทำงานร่วมกับทีมงาน จึงได้มีการตรวจ PCR ก่อนในวันที่ 14 กรกฎาคมของทีมงานทุกคนและแต้วค่ะ Timeline ย้อนหลังหลังจากกักตัวกรณี Workshop Special Project ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หลังจากที่โพสต์นี้ออกไปต่างมีเพื่อนๆดาราหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือนางเอกสาวซุปตาร่วมช่องอย่าง ญาญ่าอุรัสยา สเปอร์บันเตก็ไม่วายทัวร์ลง